สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำพามาดูคอนโดสามสิบห่วงยาวๆนู่น ตะกี้ลุงดำขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็เห็นหอยหล่นตรงนี้ หอยเชอรี่หอยหล่น และปลาช็อกเกอร์นี่ครับนี่ ช็อกเกอร์ยังดิ้นอยู่เลยครับนี่ นะครับช็อกเกอร์ยังดิ้นอยู่ นี่สงสัยโดนรถเหยียบยังดิ้นอยู่เลยครับตัวนี้ นะ นี่ปลาช็อกเกอร์ยังไม่ใหม่ยังดิ้นขาดเลย เห็นอยู่ทางนู้นอีกตัวหนึ่งว่าอยู่ทางไหน อ่าลุงดำก็จะแอบพามาดูไม่รู้ของใครนะลุงดำก็ ขอดูดีกว่าไม่ใช่ว่าขโมยดู เพราะขโมยนี่คือไปลักของเขา แต่ลุงดำแอบถ่ายนี่ช็อกเกอร์อีกตัวหนึ่ง หางยังไม่ใหม่สดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังดิ้นอยู่ไหม อืม อืมอืม ยังดิ้นอยู่ครับยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ครับยังใหม่อยู่ยังดิ้นอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบเก้านาที ไม่ใช่หนึ่งทุ่มสิบ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ดูแล้วก็ลืม กี่ทีกันนะ โอ้ดูดูนะ สิบ สิบแปดยี่สิบนะครับสิบแปดยี่สิบนะครับตอนเวลาตอนนี้ นะครับ ลุงดำก็มาให้ดูคอนโด คอนโดกลมนะครับเนี่ย คอนโดกลมมันเป็น อ๋อคอนโดเนี่ย นะครับคอนโดเนี่ย คอนโดแบบกบแบบกลมนะครับเนี่ยใส่งา งาจะมีข้างหนึ่งข้างนี้เขาเรียกงา นี่ครับ งาตรงข้ามเนี่ยเห็นไหม นู่นอีกอันเนี่ย อันนี้ก็สามสิบห่วงยาวไปนู่น ที่ไม้ปักสามสิบห่วง นี่แล้วก็ นี่คอนโดคอนโดนี่อีกอันหนึ่ง นี่คอนโดที่ลุงดำส่องนี่เห็นไหม นี่คอนโดยาวนี่อีก อันนี้ก็สามสิบห่วงเหมือนกันติดฝั่ง สามห่วงนี้ดักมุมเนี่ยเขาเรียกว่า ดักแบบมุมฉากนะครับปลามาจากคลองฝั่งนี้ นี่ก็คือคลองแม่น้ำเขาเรียกคลองไส้ไก่ ฝั่งนี้คลองไส้ไก่ไหลไหลจากตรงนี้ไป ไหลจากน้ำสายนี้ไปนี้ หรือไหลจากนี้ทะลุมานี้ก็ติดอันนี้ หรือจะไปทุ่งนาฝั่งนู้นก็ติดอันนู้น นี่ครับดักเป็นสี่เหลี่ยมเลย นะครับแต่นุ่นดีหน่อยเขาเอาอะไรเรียกอ่ะ อันนู้นรู้สึกจะมุ้งเขียวหรือมาไว้ข้างบนนะครับ ภาพไว้ข้างบนนะครับสามสิบห่วงเหมือนกัน แต่อันนี้เขาเรียกว่าคอนโดกลม นะครับนี่เป็นวงกลม นี่ นะนี่วงกลมคอนโดเป็นวงกลมนะ นี่งามันจะสลับกัน ฝั่งนี้งาด้านซ้ายงาด้านขวาสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แต่คอนโดที่เราเห็นตรงนู้น เห็นไกลๆตรงนี้เดี๋ยวลุงดำขยายดู นี่เห็นไหมเห็นที่แอบแอบถ่ายดูเนี่ย นี่สองตัวนี้นะ นี่เห็นที่เป็นหลังคาเนี่ย นั่นคอนโดแบบฐานเหลี่ยมนะแต่ข้างบนกลม อันนั้นสูงประมาณสัก ฐานประมาณสัก สี่ฐานประมาณสัก เอ่อรู้สึกว่าฐานประมาณสัก กี่เซนสี่สิบเซนมั้ง ฐานสี่สิบสูงประมาณหกสิบ นะครับอันนั้น นั่นแหละประมาณแค่นั้นแหละครับผม ยาวไปนู้นแล้วก็สามสิบห่วงเหมือนกัน ติดไอ้คลองตรงนี้รั้วเนี่ย นั่นคอนโดทั้งนั้นนะครับนี่ นี่คอนโดทั้งนั้น นะครับคอนคอนโดนี่ต้นไม้นี่ คอนโด คอนโดอยู่นี่เห็นไหม คอนโดยาวไปนู้นมานี่เลย แล้วก็มาเนี่ย ดักเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ยาวมาเนี่ย ยาวไปนู่นดักเป็นสี่เหลี่ยม ส่องไฟไปไม่ถึงอะเลนกล้องไปไม่ถึง แล้วขยายเลนกล้องใหม่ ขยายเลนกล้องทางสุดแล้วครับเนี่ย นี่ขยายเลนกล้องสุดแล้วนู่นยาวนาไปนู่น นะครับตอนนี้ เนี่ยแล้วก็ยาวไปนู่นนู่นคอนโดคอนโดเหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ยที่ลุงดำส่องไปนู่นคอนโดเหลี่ยมยาวไปนู่นนะ นะสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วครับตอนนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว นู่นยาวไปนู่นเนี่ยคอนโดเหลี่ยม นะครับ ยาวไปถึงนู่น นะครับเนี่ยถึงติดติดน้ำพอดีแต่ตรงนี้เป็นคลองน้ำทะลุเขาเรียกคลองซอยเล็ก นี่ครับนี่คอนโด เห็นใหญ่ๆเราส่องให้เห็นเต็มที่นะ นี่ นี่ นี่ครับนี่ เส้นผ่าจุดศูนย์กลางประมาณกี่เซน อ๋อ ประมาณเส้นผ่าจุดศูนย์กลางที่ลุงดำดูแล้วกันนะ ประมาณสัก กลมๆผ่านนี้ประมาณสัก สองไม้บรรทัดนะครับ ยี่ สองไม้บรรทัดนี่ประมาณสัก สิบสองนิ้วสิบสองนิ้วก็สิบสองนิ้วยี่ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับผ่าเส้นผ่าจุดศูนย์กลางเนี่ย ยาวไปเนี่ย นะครับนี่เขาเรียกว่าคอนโดวงกลม ครับสามสิบห่วงเหมือนกัน อันนี้เป็นเหลี่ยมฝั่งเป็นเหลี่ยม แต่ข้างบนเป็น แต่ข้างบนเป็นกลมนะครับเนี่ยเขาจะเรียกจากปลาแถบปลามาจากแถบตรงนี้ มาจากตรงนี้มาเข้าคอนโดนี้ นะ แล้วปลาปลามาจากแถบตรงนู้นเข้าคอนโดอันนี้ แล้วปลาจากอันนี้มามาเข้านี้ไม่นั่นก็เข้านี้ มาทางไหนก็ต้องเข้าหมดนะครับเพราะมันมีการดัก เอ่อเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมเอ้ย เก้าสิบองศานะเป็นมุมฉากนะครับ ยาวนู้นนะ ดำลงไปในน้ำให้ไม่ได้ ห่วงยาวนู่น แล้วนู่นก็เห็นไวๆไปนู่นนะ นี่ก็มืดแล้วลองดู ใครชอบหาปลาตอนกลางคืนส่องดูยุงก็เยอะ นี่นะ ยุงก็เยอะอะไรก็เยอะ นี่ คงจะได้ปลาเยอะคงจะได้ปลาเยอะนะครับนี่ นู่นนะลงไปในน้ำก็โอ้โหยาวเฟ้ยเลยนะ เหมือนรถไฟเลย นะ ปลาก็เยอะปลาตอนนี้น้ำมันลดลงปลาเยอะ นี่ก็มัด น่าจะท่วมงากำลังเข้าพอดีเนี่ย ยุงก็เยอะ ยุงก็มาเยอะเลย โอ้โห ยุงก็เยอะงาก็เยอะปลาก็เยอะ ยุงก็เยอะปลาก็เยอะ นี่ครับคอนโดตอนกลางคืนครับนี่ นะครับนี่ ใครอยากดูอันนี้ประมาณ อันนี้ประมาณสองเซนครึ่งครับผม สองเซนครึ่งครับอันนี้ ประมาณสองเซนครึ่งคอนโด คอนโดสองเซนครึ่ง สองเซนครึ่งสองเซนครึ่งครับนี่ สองเซนครึ่ง สองเซนครึ่งนะครับนี่แค่นี้ สองเซนครึ่งนะครับนี่ แค่นี้นะครับคอนโดตอนกลางคืนครับสวัสดีครับจากลุงดำครับนี่ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับนี่ แล้วสวัสดีครับ